มาแนะนำซีลวาล์วแท้ๆราคาถูกๆครับเพื่อนๆ ก็ ซีลวาล์วที่ผมใช้ประจำเดี๋ยวนี้นะ แต่ก่อนผมจะใช้ของ Mio ครับสำหรับแกน 5 มิล 4 มิลจะเป็นของ สปาร์คหมวกเหล็ก แต่ปกติผมจะใช้ 5 มิลเนี่ยเป็นของ Mio แท้ ผมเบิกเป็นชุดมาชุดละ 10 ตัว เป็นราคาส่งแบบพิเศษ 200 บาท ตกตัวละ 20 เอง นี่ของแท้ ก็ใช้ไปแล้วเหลืออยู่ 5 ตัว แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้นี่แล้วครับ ของ Smash ของ Suzuki ทุกรุ่นอะ Step Smash Base อะไรพวกเนี้ย ตัวละราคาส่งช่าง 2 ตัวขึ้นไปตัวละ 25 บาท ตอนนี้ผมก็เหลืออยู่ 2 ตัว 3 ตัว นี่ครับตัวละ 25 บาท ตัวละไม่เกิน 30อะราคาปลีกทั่วไป 30 บาทประมาณเนี้ยไม่เกินเนี้ยไม่เกิน 30 20 กว่าบาท 29 นะผมเห็นในแอปออนไลน์เยอะแยะครับผมก็สั่งในแอป ร้านที่ผมสั่งถ้าสั่ง 2 ชิ้นอ่ะมันจะ 25 บาท แต่ร้านอื่นก็จะประมาณ 29 ก็มี 30 ก็มีประมาณนี้ครับ ก็ลองหาดูนี่มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ของ ซูซูกิ มันจะไม่มีลวดนะ แต่ว่าก็ใช้ได้ครับใช้ดีถึงจะไม่มีลวด แต่ว่ามันเป็นซีลแท้ครับ ลวดไม่ใช่ประเด็นประเด็นมันอยู่ที่ตัวเนื้อยางเนื้อซีลว่ามันจะซีล น้ำมันได้ดีแค่ไหน นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ ของแท้ยังไงก็ดีครับแท้ซูซูกิซะด้วย นี่ หรือใครจะใช้ของ Mio ก็ได้ครับ Mio ก็ดี Mio ก็จะราคาประมาณ 30-40 บาท 30 กว่าบาท 40 บาท ตามแอปมานะ Mio ก็จะเป็นของน็อกถ้าเป็นของ Mio นี่ ส่วน ของเวฟผมไม่ใช้ครับ แพงแล้วก็ไม่เกรดไม่ค่อยดีด้วย ของ Honda เนี่ยอันนี้ของ Yamaha จะเป็นน็อก ใครอยากได้เป็นชุดชุดละ 200 ก็ทักมานะครับแท้แน่นอน แท้แบบไม่มีถุงอ่ะแท้นอกถุง ก็แท้แน่นอนรับประกัน 10 ตัว 200แล้วก็พวกนี้จะเป็นซีลเทียมที่ผมสั่งมาไว้สำรองครับ เอามาไว้ใช้ อันนี้ก็จะเป็นเทียม Mio นี่ของเทียมตัวละ 4 บาทสั่งจากจีน ตัวละไม่ถึง 5 บาทตัวละ 4 บาทนี่ แต่ว่าดีนะผมว่าคุ้มโคตรคุ้มเลยตัวนี้จริงๆเนื้อใช้แล้วเปลี่ยนแบบไม่ต้องคิดอะไรมากอะ รื้อออกก็เปลี่ยนรื้อออกก็เปลี่ยน แล้วเนื้อซีลเนื้อยางมันดีด้วยนะ ไม่ใช่เล่นๆนะครับ บอกเลยว่าดีกว่าสตรอเบอรี่พอๆกับสตรอเบอรี่เลย ใช้ได้อะ ผมว่า คือจับดูเนื้อยางมันค่อนข้างดีนะ มันค่อนข้างเป็นยางที่เป็นตัวซีล มีความเป็นซีลยางอยู่ระดับหนึ่ง แต่ก็จะสู้ของมีโอแท้ไม่ได้ แต่ก็ถือว่าผ่าน ดีกว่ากับที่แถมมากับประเก็นตาผึ้งประเก็นชุดถูกๆอะครับ อันนั้นอะใช้ไม่ได้เลย ที่ประเก็นพวกอะไร30-40 บาทประเก็นชุดอะไม่ใช่สตรอเบอรี่นะ พวกประเก็นตาผึ้งประเก็นนินจา อะไรพวกนั้นนะครับ คืออันนั้นนี่คือโยนทิ้งเลยใช้ไม่ได้ แข็งโป๊ก อันนั้นนี่คือแข็งใช้ไม่ได้เลยครับ แต่ตัวนี้ผ่านตัวละ4 บาท ก็สั่งมาเยอะอยู่ แล้วก็นี่ <coughs> ก็สั่งมาเหมือนกันเป็นสีเขียว ก็ดี ใช้ได้บ่ไป อันนี้ก็ใช้ได้ เอามาใช้แบบเปลี่ยนบ่อยๆอ่ะคุ้มตัวเนี้ยบอกเลย แต่ถ้ากะจะใช้ยาวๆต้องใช้ของแท้ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นของเทียมเหมือนกันสั่งจากจีนร้านเดียวกันแหละ เป็นหมวกเหล็ก หมวกเหล็กตัวละ 27 บาท อันนี้ หมวกเหล็กจะเป็นเหมือนของพวก NMAX พวก XMAX Mio 125 ของ Yamaha ครับ Yamaha รุ่นใหม่ๆจะเป็นหมวกเหล็กหมดแล้ว ก็นี่หมวกเหล็กตัวละ27ก็ดียางดี แล้วก็ตัวนี้ เป็น Made in Japan ครับ ตัวนี้เป็นของสั่งมาจากมาเลผมสั่งมาครบชุดเลย รีเทนเนอร์ เล็บวาล์วแหวนรองสปริง แล้วก็ซีล ตัวนี้คู่ละ 120 บาท แต่ว่าอาจจะดูเหมือนซีลธรรมดาใช่ไหม แต่ว่าไม่ธรรมดาครับ บอกเลย จับดูนี่คือรู้เลยครับว่าแม่งของจริงอันเนี้ย Made in Japan ของจริงเลย งานมาทางมาเล ดีจริงดีกว่าของมิโออีก ผมยังไม่ใช้ผมเก็บไว้ คือมันเป็นแบบเนื้อมันสัมผัสมันดีอะครับ มันมีความเป็นซีลแบบโคตรๆเลย แล้วเป็น2ชั้น คือ แต่ว่าก็แพง แต่ว่าดีจริงๆ จับดูก็รู้แล้วครับ อันไหนดีไม่ดีซีลอะ ถ้าดีมันจะนุ่มๆหนึบๆ อันเนี้ยนุ่มหนึบ ถ้าพวกห่วยๆมันจะแข็งๆนะครับ ไม่มีความเป็นซีล แล้วก็อันนี้เป็นของอะไรวะ NMAX หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ 54P อะไรประมาณนี้แหละ NMAX ก็เป็นหมวกเหล็กเหมือนกันครับ ของแท้ตัวละ34 บาท แต่บางหลอดวาล์วบางอันอ่ะ มันจะใส่ไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นเหล็ก มันไม่ได้เป็นเหล็กหรอก มันแข็ง แล้วมันไม่รองรับยืดหยุ่นครับ ถ้าหลอดหลังหลอดมันโตไปมันก็จะยัดไม่เข้า แต่อันนี้ก็ใหญ่ แต่อันเนี้ยผมซื้อมาใส่ไม่ได้ก็เลยไม่ใส่ครับ เพราะว่า หลังหลอดเวฟมันใหญ่ มันยัดไม่เข้าครับ ก็เลยไม่ได้ใช้ สรุปว่า หมวกยางดีสุดแล้ว ของสแมัชก็ถูก ตัวละ25ของมีโอก็ดี ตัวละ40แต่ผมซื้อเป็นชุดชุดละ200แต่ผมไม่อยากซื้อเยอะไง เปลือง พอมีเยอะแล้วใช้ทิ้งใช้ขว้างครับ พวกนี้ก็ใช้ได้ตัวละ4 บาทสั่งจากจีน ดีผมว่าดีกว่าพวกแถมกับปะเกียนน่ะเอาตรงๆ คือใช้ได้เลยดีกว่าพวก ของบ้านเราอีก จริงๆ ไม่ได้อวย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับซีลวาล์วที่มาแนะนำก็คือซีลวาล์วซูซูกิ แท้ ก็ไปหาซื้อกันได้ตามแอปมีเยอะแยะศูนย์ขายเองนั่นแหละ นี่ครับ ประมาณนี้ โอเค very good.